สมเป็นชายที่อยู่บนจุดสูงสุดของกองทัพเรือเซนโงคุพระพุทธองค์นี่ร้ายกาจไม่ใช่เล่น แต่ถ้าทำได้แค่นี้ ก็ปกป้องเกาะนี้จากพวกฉันไม่ได้หรอก
เลิกปากดีได้แล้ว ไสหัวไปให้พ้นจากมารีนฟอร์ดซะ
เสฮ่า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 
หนวดดำมัน
รับมือคลื่นกระแทกของท่านจอมพลได้
เดี๋ยวฉันช่วยเองกัปตัน ใครกัน
ครับ
ฉันเองก็เป็นทหารเรือ ฉันมีหน้าที่ต้องปกป้องมารินฟอร์ดแห่งนี้
ไอ้พวกตะแกตกยุคพวกนี้นี่ ลองดูนี่เอาไว้ให้ดี
อืม
เกิดอะไรขึ้น
นี่มัน
หนวดดำมันใช้พลังของผลกุระกุระที่ชิงจากหนวดขาวอีกแล้ว
แต่นี่อานุภาพมันแรงกว่าพลังที่ใช้ถล่มป้อมของศูนย์ใหญ่ซะอีก
เอ๊ะฮ่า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 
ไม่ใช่แค่พื้นแล้ว ทั้งท้องฟ้าทั้งทะเลพากันสั่นสะเทือนไปหมดเลย
เสฮ่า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 เป็นพลังที่สะใจอะไรอย่างนี้
เราได้เห็นโชว์ที่เจ๋งๆอีกแล้วนะเนี่ย
แต่ยังควบคุมพลังได้ไม่ดีเท่าไหร่ล่ะนะ
เออ นี่กัปตัน ถ้าฝืนไป เดี๋ยวพื้นที่พวกเราที่ยืนอยู่ถล่มไปด้วยหรอก
หนวดดำหน่อยแก
หนวดขาวคงดิ้นอยู่ในหลุมน่ะ ถ้ารู้ว่าไอ้คนอ่อนหัดนี่เอาพลังของตัวเองไปใช้น่ะ
ว่าไงเซนโงคุพระพุทธองค์วีรบุรุษกาบพวกแกหยุดฉันได้หรือเปล่า ยุคของพวกแกนะมันจบลงไปพร้อมกับหนวดขาวแล้วล่ะเซฮ่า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  เซฮ่าฮ่าฮ่า